โดยจะดำเนินการจัดกิจกรรมจนครบ ห้า ภาคในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
ค่ะน้องมุกคะกิจกรรมดีๆนะคะ ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราปราศจากผู้สนับสนุนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ในนามของหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณบริษัทต่างๆที่ได้ให้ความกรุณานะคะ สนับสนุนทุนเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานนะของทั้งสององค์กร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดย
ท่านประธานกรรมการหอการค้าแห่งประเทศไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยท่านอานันต์ท่านสนั่นอังอุบลกุล คณะกรรมการบริหารหอการค้าไทย ประธาน กรรมการหอการค้าจังหวัดภาคกลาง ท่านธวัชชัยเศรษฐจินดา ขอต้อนรับสมาชิก วาย อี ซี ภาคกลาง สิบเจ็ด จังหวัดทุกท่าน ก็ผมในนามหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีขอขอบคุณท่านประธานกรรมการหอการค้าไทยท่านสนั่นที่ได้กรุณาให้ผมมาเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับ ผู้เข้าร่วมอบรมครั้งนี้ ปัจจุบันต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่คือลูกหลานคือพลังงานสำคัญของจังหวัดของตนของภาคของตนและเป็นพลังสำคัญของประเทศนี้ที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าท่ามกลาง กระแสเศรษฐกิจผมเชื่อมั่นว่า วาย อี ซี จะสามารถ ก้าวเดินไปพร้อมกับกรรมการหอการค้าเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับจังหวัดในระดับภูมิภาคและระดับประเทศต่อไป หอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีให้ความสำให้ความสำคัญกับ วาย อี ซี เป็นพิเศษ เพราะอนาคตฝากอยู่กับพวกเขาเหล่านั้นพวกเราได้แต่ร่วงโรยไปและเป็นได้แค่พี่เลี้ยงและเป็นผู้นำเป็นที่ปรึกษาเท่านั้นวันหนึ่งคนเหล่านี้จะกลายเป็นผู้นำ ขอให้การพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัด ได้เจริญเติบโต และให้ วาย อี ซี มาร่วมเป็นกรรมการและเป็นสมาชิกของหอการค้า ในอนาคต
ทั้งน้องเวทีทุกท่านครับ ผมธวัชชัย ชัยจินดาประธานหอการค้าภาคกลาง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมสัมมนาหลักสูตร วาย อี ซี Connect สัญจร ณของภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้ครับ สืบเนื่องจากว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ครบวาระ เก้าสิบ ปีหอการค้าไทย จึงมีการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองในวาระโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีหอการค้าไทย หนึ่งในกิจกรรมนั้นคือการประชุม กรรมการบริหารสัญจรของหอการค้าไทยและสภาหอการค้าไทยในภูมิภาค สำหรับภาคกลางเองได้รับเกียรติ จัดประชุมสัญจรเป็นครั้งที่สามที่จังหวัดกาญจนบุรี ในกิจกรรม ในการประชุมสัญจรก็ยังมีการสัมมนา วาย อี ซี ทั้งน้อง วาย อี ซี ทุกท่านครับ ผมธวัชชัย เศรษฐจินดาประธานหอการค้าภาคกลาง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมสัมมนาหลักสูตร YEC Connect สัญจรณหอภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้ครับ สืบเนื่องจากว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ครบวาระ เก้าสิบ ปีหอการค้าไทย จึงมีการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองในวาระโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีหอการค้าไทย หนึ่งในกิจกรรมนั้นคือการประชุม กรรมการบริหารสัญจรของหอการค้าไทยและสภาหอการค้าไทยในภูมิภาค สำหรับภาคกลางเองได้รับเกียรติ จัดประชุมสัญจรเป็นครั้งที่สามที่จังหวัดกาญจนบุรี ในกิจกรรม ในการประชุมสัญจรก็ยังมีการสัมมนา YEC Connect นะครับ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อให้น้องๆ YEC ได้มีโอกาส ได้มาพบปะได้มารู้จักได้สร้างเครือข่าย ทั้งในหอการค้าภาคกลางแล้วหอการค้าไทยและสภาหอการค้าไทยด้วย ซึ่งเป็นนโยบาย Connect the Dot ของท่านประธานสนั่น อังอุบลกุลนะครับ การจัดในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี และก็จังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ ผม